จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แม้กระทั่งของโควิดก็ยังไม่หมด การซื้อขายผ่านออนไลน์จึงเป็นสิ่งสำคัญ คนซื้อก็มาซื้อผ่านออนไลน์มากขึ้น แม้กระทั่งคนที่มีหน้าร้านก็เปลี่ยนพฤติกรรมมาขายผ่านออนไลน์ และวันนี้มาดามก็ยังทำธุรกิจออนไลน์อยู่ มาดามเลือกทำแฟรนไชส์ออนไลน์ที่เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้านความงาม สามารถทำให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์และกลับมาซื้อซ้ำอีกค่ะ และแฟรนไชส์ออนไลน์ที่มาดามทำอยู่ คุณไม่ต้องหาเงินมาสต็อกสินค้าจำนวนเยอะๆค่ะ เพราะบริษัทเป็นคนสต็อกสินค้าให้กับคุณค่ะ นอกจากนี้การจัดส่งสินค้าแม่ค้าทุกๆคนคงทราบดีว่าเราต้องซื้อกล่องซื้อสิ่งต่างๆ เพื่อมารองรับการแพ็คของส่งของเอง และต้องไปรอคิวในไปรษณีย์เอยหรือเคอรี่ต้องเสียเวลาเป็นอย่างมากใช่ไหมคะสำหรับแฟรนไชส์ออนไลน์ที่มาดามทำอยู่ บริษัทมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลแพ็คของส่งของจนถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยโดยที่มาดามไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ งานที่มาดามทำในแฟรนไชส์ออนไลน์คือการสร้างตัวตน Personal Brand การโพสต์ การทำวิดีโอทำคลิปไปพร้อมๆกับบริษัทค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลในการทำ Personal Brand นะคะ เพราะที่บริษัทมีการสอนการทำคลิปต่างๆ แม้กระทั่งมาดามเองก็สามารถสอนให้คุณทำ Personal Brand ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ในเรื่องของการตลาดการขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ค่ะ ซึ่งมาดามเองก็เป็นคนหนึ่งก็เรียนรู้ผ่านจากห้องเรียนนี้ค่ะ และมาดามเองก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับคนที่สนใจค่ะ และวันนี้มาดามอายุ ห้าสิบ กว่าแล้วค่ะ ยังสนุกกับการทำแฟรนไชส์ออนไลน์ เพราะมีรายได้หลักกับออนไลน์ตัวนี้อยู่ค่ะ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะมีผลกระทบอะไรก็ตามแต่แฟรนไชส์ออนไลน์ที่มาดามทำอยู่ ไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจแฟรนไชส์ออนไลน์สามารถที่จะทักมาพูดคุยกับมาดามได้นะคะ บ๊ายบาย